เอาถนนท่วมสิแล้ววะ
เอาเขามามือว่านรูดของมันได้ท่วม
เออไม่ได้ท่วม ท่วมแล้วนะน้ำไหลตาด
มาสวัสดีจ้าพี่น้องโอ้น้ำมาน้ำมา
น้ำขึ้นพี่น้องน้ำ
น้ำขึ้นน้ำออก
ท่วมถนนแล้ว ไห้หน้านี่ดิ
อืม พอดีได้รับ
น้ำแบบ
ข้อความมันแจ้งเตือนก็เลยพากันมาเบิ่งว่ามันฮอดไสแล้ว เห็นบ่
เขาจะปล่อยน้ำมานี่ขึ้นมาแล้ว
ขอความขึ้นแล้ว ป๊าดพู้นขาวๆแหมขาวฟ้าอยู่ทางพู้น
โอ้ยน้ำเขาบึงเกลือแล้วคนเขาแล้ว
อุ้ยอันอยู่ทางพู้นมันอันนั้นแล้วเขาไปบ้านพ่อแก่มื้อนั้น
ปล่อย เออเพิ่นปล่อยน้ำเขาแล้วตอน
นี่หม้องพวกปู่กิจมาตักปลาแต่กี้
เออ นี่แหละ น้ำเริ่มออกแล้วแม่นเพิ่นท่วมหมดแล้ว
ขี่หาฝุ่นเด้พี่น้องบ่แม่นขี่ออกฝุ่นเด้ ขี่หาฝุ่น มาซื้อปลาไปปิ้ง หัวหน้าซื้อปลาไปปิ้งไปกินนำเพิ่น
น้ำขึ้น
แม่น ไหลแรงคัก อย่าจอดซื้อสะพานเด้อย้าน เอ้ยมาออกคักแท้เขาเจ้าขายปลาพี่น้อง อืม พู้นน่ะ
น้ำยัง โอ้เต็มแล้วตอนนี้
แม่น้ำยัง
เออจับ เอาไปหมดแล้ว
เออทางพี่ก็มาทางพี่เดะทางพี่ก็ขาวคือกัน สองฝั่งเลย
เรียบร้อยไปเมื่อแล้ว
อ๋อ เสียดายข้าวที่เพิ่นหว่านเนาะเบิ่งรถข้างหลังเด้อ พู้นน่ะ อันนี้ไหลพาดแล้ว
ออกหมดแล้ว
แล่นออกแล้ว ป๊าดมาแรงคัก
เออ ไปได้ปะ
เออ พู้นน่ะพี่น้อง เอ้ยไหลน้ำมันไหลแรง ยามฝนตกเนาะพู้นน่ะสิจูถนนล่ะ
สิขึ้นแล้ว
อืมสิขึ้นอันขอบแล้ว พู้น
แม่นถ้าน้ำไม่น้ำยังมีความคุณต้องอยู่คุณถ้าน้ำมันขึ้นมาแล้วแม่นมัน
เลิกเติบอยู่เดะนี่
โอ้น้ำแห้งน้ำแห้ง
ออกหน้าเลย ทางนี้ก็ขายปลา
อ๋อ เรียบร้อยแม่นมาที่พี่น้องให้หน้า
แม่นหมด เป็นไร่นาเดะบ่แม่นเป็นแอ่งเก็บน้ำเดะนี่พี่น้อง
ว่าเป็นยังกินน้ำนี่น้องนะ
น้ำท่วม เบิ่งฝั่งทาง
แม่นมันออกทางแห้ง
พู้นน่ะ นี่ก็มีหม้องขายปลานะ เยอะมากเยอะมาก
เห็นแต่ราคาวัด น้ำยางของตลิ่ง
ป๊าดท่วมขึ้นสูงเลยจนสิฮอดถนนน่ะเพราะว่ามันเลิกพี่น้อง
อ๋อเลิกเติบด้วยนี่ นี่มันสูงหมดพอดำ
ซั่วสิฮอดขอบถนน
น้ำ
น้ำ
ลงไม่หนีเรียบร้อยเลยไปเลย
น้ำล้นน้ำ
ตรงหน้ามันที่พี่น้องแล้วเนี่ย
มีแต่นาเป็นไร่นาเขาเจ้าหว่านข้าวแล้วล่ะเดะ หว่านข้าวแล้วแล้วก็ท่วมท่วมคือเก่า มากับน้องพู้นน้องขี่ออกข้างหน้า โอ้
ป๊าดเนี่ย
พู้นน่ะ
ข้างกระข้างสกลข้างกาฬสินธุ์ไว้น้ำ
น้ำท่วมมันข้างทางก็เป็นร้านขายปลาพี่น้อง ร้านขายปลาขายหยังหลาย เดี๋ยวเราจะไปชมเรื่อยๆ เดี๋ยวสิพาไปเมืองอีกพี่น้อง อันนี้น้องบีมานี่บ้านหนองผักตบ สิไปเมืองว่าถนนมันยังสิไปได้บ่
คิดว่าสิไปบ่ได้หรอล่ะ
ฮะ
คิดว่าไปบ่ได้หรอก
เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเนาะ
ว่าต้องตอบฟังทีนี่ไปนี่ เองบ่ได้แล้ว
เดี๋ยวรอมึงพี่น้อง ไหลเข้ามาได้เป็นขาว
ไม่ดีหรอก บ้านแก้วเลย เรียนเพื่อน เราไม่ต้องไปเบิ่งประตูน้ำคุณเพราะน้ำข้าวคุณมันจะไปหาเข้า
แม่นเดี๋ยวสิพา ไปเบิ่งประตูน้ำนำพี่น้องรอ
แม่นมานี่
มึงคลิปหน้า ประตูน้ำ
นี่น้ำ
นี่มันไหลเข้ามาหมดแล้วเด้
นี่
แม่นมันสูงน่ะ
บ้านเข้าแน่นี่ ยังเป็นประกอบเนี่ย ยังมาเลยตรงนี้
ขนาดเขาเจ้าเฮ็ดสูงเฮ็ดหนีน้ำแล้วเนาะ
บ้าน
แม่น
ยังท่วม ยังลอยน้ำมา โอ้สิมาหอดปีเดียวปีนี้ไหม แล้วว่าน้ำดัน
มันดาว
ต้องน้ำยางไหวครับ
พี่
ไม่เขาเลยตอนนี้
นี่น้ำยักษ์ นะพอกันในคลิปนี้พี่น้อง
อ๋อไหลแห้งเลย
โอ้น้ำคือออกแห้งแท้นะ
อ๋อท่วมตรงนี้โอ้ย ไงนี่เนี่ย ไหล
สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่ง
ผมไม่เบิ่งแต่ครับ ถ้าบอดติดเหรอ
อ้าวอยากกินผักขี้เหล็ก
ป้ากินผักขี้เหล็กย่างไหน
มันส้มมันกินบ่ได้
ข้าวพูดแล้วว่าขี้เหล็ก
คนทหารอยากกิน ผักขี้เหล็กมันถืกฝนมันส้ม
ปาดปาดมันบ่เหลือเลยนี่ว่าเหมือนเลยป่ะ
สาหน้าเพิ่นบ่
สาเออนั่นนี่อยุ่หลุมนี่เนาะสานี่นี่ ให้หน้าเหมือนแล้วนั่นไม่เอานั่น ดูสิ ไปทางประตูน้ำพระแบน นี่ลำน้ำยังครับกลับมาที่เดิม เอ๊ะพา
อุ้ยเคยเป็นน้ำแม่ตัวนี้ไปทางนี้เมืองเด้อรถไง
ประตูน้ำประตูน้ำ แบะแบะ แบะไปพี่ไหม เดินประตูน้ำ
ประตูน้ำ
ไปพี่
ประตูน้ำ
ไปทางประตูน้ำพี่ ไปทางเจ้าเปิดประตูน้ำพี่ อันนั้นมันก็ไป
ทางนั้นไปหยัง
อันนั้นมันก็ไป
ทางนั้นไปหยัง
เออนั่นกับวัดคือกันนั่นกับบ้านนี่เจ้าคือกันในสุดประตูบ้านแล้วพี่น้อง
บ่ โอ้ยจูสะพานเลย
จะน้ำ
จูสะพานเลย
ยางที่ไหนลงยางไป
ย่างไปตั้งแต่ละยังสิได้
อัดแยงโคน
ตายตายชีวิตสู้กับ เปลี่ยนอย่างในเลย
โอ้
มึงตอบก็ได้
ลง
โอ้ย
ยางนอกสิเป็นแนวใหม่
เออ
เอาเลย
ไป อัดได้บ่
ได้ ทางไม่ได้เปลี่ยนร่มมาไอ้เหี้ย
ห่วยอย่าว่าเด้ รู้จักร้านอยู่หันอยู่นั่น ชีวิตสู้กับ ให้ได้หน่อยยังขี่น้ำกลนอยู่ โหดโพ ติดคอนเทนต์อีกแล้ว
ของงานเลยนะ
เออ ชีวิตติดคอนเทนต์พี่น้อง
ได้อยู่แกน
Girl, get up on the stage and go and do your thing. Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back? Go ahead, do the 180, you're my boomerang.